แฟนๆชื่นชมหลังรู้สาเหตุคัลแลนประกาศพักลงคลิป YouTube ทำเอาชาวด้อมใจฟูและชาวเน็ตต่างพากันชื่นชม เมื่อคัลแลนยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีใต้ได้ออกมาประกาศพักลงคลิปใน YouTube ล่าสุดที่ไปถ่ายที่จังหวัดน่าน ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคเหนือของไทย ซึ่งมีรายละเอียดว่า ทางทีมขอแจ้งการเปลี่ยนแปลงการอัปโหลด EP น่านที่มีกำหนดการอัปโหลดในวันนี้ โดยจะทำการอัปโหลดหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมดีขึ้นครับ เนื่องจากตอนนี้หลายๆพื้นที่ในหลายจังหวัดที่ประสบอุทกภัยกำลังเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ ความรักและความใส่ใจอย่างมากครับ ทางทีมคันเล่นฮาเทเบอรี่หวังว่าทุกๆคนจะปลอดภัยเราขอส่งความรักความห่วงใยพร้อมกับกำลังใจมาให้อีกครั้งนะครับ หลังจากที่แฟนๆและชาวเน็ตได้เห็นข้อความดังกล่าว ต่างก็คอมเมนต์ชื่นชมและขอบคุณที่เข้าในสถานการณ์ตอนนี้ของไทยอย่างมากมาย คันแลนยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีแห่งช่องคันเล่นฮาเทเบอรี่กับเพื่อนพ้องน้องพี่ของเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเคอร์บี้พี่จองและน้องแดน รวมทั้งเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นคนเกาหลีที่ทุกคนได้มาใช้ชีวิตในเมืองไทย เพื่อทำงานเพื่อเรียนหนังสือและเรียนภาษาไทยทำความรู้จักกับประเทศไทยในแง่มุมต่างๆด้วยรอยยิ้มที่สดใสผสมผสานความฮาแบบพูดเฉยๆก็ฮาแล้วและสามารถยิ้มตามเขาได้เมื่อเขายิ้ม ซึ่งจะมีสักกี่คนที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกนี้ตลอดเวลาที่ได้ดูคลิป ดังนั้นเมื่อได้ติดตามชายหนุ่มที่แสนจะสดใสอย่างคันแลนแล้วเราต้องมาทำความรู้จักเขาเพื่อนๆของเขาและผลงานของพวกเขาให้มากขึ้นค่ะ คันเล่นฮาเทเบอรี่คันแลนโปรดิวเซอร์ EDM หรือดนตรี electronic dance Electronic Dance Music ซึ่งแต่งขึ้นมาโดยคอมพิวเตอร์และเครื่องสังเคราะห์ เสียงภายใต้ชื่อวงฮาเทเบอรี่ซึ่งมีสมาชิก 3 คนคือคันแลนเคอร์บี้และฟีโน่โดยคันแลนกับเคอร์บี้ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยกับเพื่อนๆหลังจากอยู่ในเมืองไทยมาหลายปีนอกจากทำเพลงคันแลนก็ได้ทำช่องใน YouTube ภายใต้ชื่อคันเล่นฮาเทเบอรี่ด้วยความรู้สึกว่าตนเองเป็นคันแลนที่สดใสร่าเริง จึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตประจำวันและเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆในความเป็นคนเกาหลีที่มาอยู่เมืองไทยผ่านรายการของเขาอย่างเปิดเผยและน่ารักรักสไตล์คันแลน คันเล่นฮาเทเบอรี่ช่วงแรกแรกของการเป็นยูทูบเบอร์ช่องคันเล่นฮาเทเบอรี่นั้นคันแลนสื่อสารด้วยภาษาเกาหลีซับไทยตลอดระยะเวลาที่อยู่เมืองไทยคันแลนกับเพื่อนๆก็เรียนภาษาไทยอย่างจริงจัง กระทั่งสื่อสารเป็นภาษาไทยได้และพูดได้ดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็เล่าเรื่องราวต่างไม้ยมกในคลิปด้วยภาษาไทยซึ่งการพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างและมีหลายๆคำหลายๆประโยคที่ยังไม่เข้าใจแต่โดยรวมแล้วคันแลนก็สื่อสารด้วยภาษาไทยได้มีเสน่ห์ในแบบฉบับของเขาสำหรับเราภาษาไทยที่ได้ยินคันแลนพูดครั้งแรกคือไส้กรอกอีสานจะ EP ไหนนั้นต้องลองดูไปเรื่อยๆค่ะ ชอบการอธิบายถึงความเป็นไส้กรอกอีสานของไทยที่คัลแลนอธิบายว่ามีทั้งรสเปรี้ยวและไม่เปรี้ยว เป็นรสชาติที่คนชอบก็จะชอบมากคนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบมากเช่นกัน เป็นการเล่าแบบเพลินๆทำให้สิ่งที่ถูกเล่าในมุมมองของเขาน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรก็สนุกและทำให้มีแฟนๆติดตามช่องของเขามากขึ้นเรื่อยๆ